สองล้าน cash จัดไปจะออกหรือไม่ออก น่ากลัวจังว่ากล่องเนี้ย
เออ
มันมันไม่เห็นเลยอ่ะ
หมดจริงเลยดิ
cash จะจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยหนักจริงว่ะซอมบี้ทองไม่ออกเลยพันแน่รู้สึกว่าจะมาก่อนกำหนดเลยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ ในเว็บแบบมันมีบอกนะครับว่า อ่าไอพวก ตัวอัปเกรดเนี่ย มันจะมาวันไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับซึ่งนะครับก็มาก่อนกำหนดเลยนะครับซอมบี้นี่น่าจะมาในช่วงวันที่ห้าเดือนหน้านะแต่ว่าลงคลังวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ทีเจ็ดนะครับผมนะโอเคก็เหมือนเดิมนะครับ step เดิมผมก็จะสุ่มให้หัว แคลน ผมนะครับ เจ เจ Top วัน นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จะออกหรือไม่นะครับแต่ว่ามันมีการันตีนะแต่ผมพาคนดูไปดูการันตีก่อนนะครับว่ามันการันตีใช้กี่เหรียญโทเค็นนะครับไปครับ การการันตีเนี่ยนะครับก็คือเอาเหรียญที่เราได้จากการสุ่มเนี่ยเหรียญโทเค็นนะครับในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยเราสุ่มไม่ได้เลยนะครับก็อยากจะแลกเป็นตัวถาวรเลยนะครับก็คือการันตีนี่แหละนะครับ ที่เจ็ดเนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน เหรียญโทเค็นนะครับส่วนซองซอมบี้เนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญโทเค็นนะครับโอ้โหเอาจริงๆเนี่ย เจ็บอยู่นะแอบเจ็บอยู่นะส่วนนะครับตัวอัปเกรดนะครับอัปเกรดกระสุนนะครับก็นะครับกล่องละ สองพัน เหรียญโทเค็นนะ ที เจ็ด นะครับอ่าแล้วก็ซอมบี้นะครับ กล่องละ สองพันห้าร้อย เหรียญโทเค็นนะครับโอ้ยบอกเลยว่า นะครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถกันเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีนะครับคุณก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้นะครับมาเดี๋ยวเติมตัวหัวแคนท็อปวันก่อนเลยละกันนะครับในตัวหัวแคนท็อปวันเนี่ยผมมีอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น cash นะครับอ่าเติมเลย เรียบร้อยตอนนี้ cash มาแล้วครับ เจ็ดแสน หนึ่งล้าน cash มาแล้ว ปรับ หนึ่งล้านหกแสน cash ปรับ สองล้าน cash จัดไปจะออกหรือไม่ออกหรือยังไงเราไปดูกันครับ มีอยู่
ใช่
หนึ่งพันเจ็ดร้อย โทเค็นเดี๋ยวเราจะแผนยังไงนะพี่เจมส์สุ่มทีเจ็ดก่อนใช่ไหม
โอ้ ใช่ส่วนทีเจ็ดให้มันให้มันได้เอ่อสองพันโทเค็นอ่ะ
ให้มันได้ สองพัน โทเค็นโอเคก็
แล้วก็ไปแลก
มันมันมันจะได้พอดีเนาะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าสมมุติอ่ะสุ่มที่ที่เจ็ดแล้วมันแตกแล้วโทเค็นพอดีได้แลกซอมบี้ก็แลกซอมบี้ต่ออีกเลยประหยัดงบไปเยอะ
แล้ว อ๋อโอเค
เออประมาณนั้น
แล้วมันจะมันมันจะแตกเลยใช่ไหมพี่
แตกแตกแน่นอน
โอเค อ๋อแตกกล่องทอง
ใครเห็นก็ว่าแตกใช่แตกกล่องทองใครเห็นก็ว่าแตก
<laughs> โอเค โอเคใครเห็นว่าแตกผมเพิ่งเห็นราคาสิบกล่องที่เจ็ดกับซอมบี้ราคาคนละราคาเลยอ่ะ
ราคาห่างกันเยอะมาก
<laughs> อืมคนละราคาเลยอ่ะ
ใช่
นะ
แสดงว่ากล่องกล่องซอมบี้นี่แพงสุด
นี่สุ่มทีเผลอนี่เรากำลังคุยกันนี่สุ่มทีเผลอดี
ร้อยมากล่องแรกเลย
นี่ไงเกลือเลยเอ้ยไม่ได้ดูเลยนะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวนะผมต้องลบของในตัวไปด้วยโอเคไม่ต้องลบวะ
โอ้โหโอ้ย ไปต่อ
ไปต่ออ่ะโอ้เรียนโทเค็นกล่องฟ้าไม่ออกเลยอ่ะเอ้ย
อืม
เอาเว้ยตื่นเต้น
อื
เออ
ม
ดูดิพี่ยังแบบพี่ยังล้นเลยแล้วผมอะโอ้โหของฟ้าไม่มีออกเลยพี่เจมส์สุ่มถูก
อ่า
ไอ้นี่ปะเนี่ยถูกของปะเนี่ยถูกเนาะ
โอ้ แน่นอน
นี่นิ่งกิฟเลยโอ้โหพี่เจมส์
อ่า
กล่องฟ้าไม่ออกเลยอ่ะ
เจ็บตัวแน่นอน เออเจ็บตัวแน่นอนคลิปนี้
เจ็บตัวแน่นอนเฮ้ยกล่องฟ้ายังไม่ออกเลยมันผมว่ามันแปลกๆแล้ว
อาจจะโดดมากล่องทองก็ได้ โดดมากล่องทองก็ได้โอ้โห
เฮ้ย
อืม
แปะ
อืม
อีกทีนี้แปะ นี่อ่ะ
โอ้ โห
เคาะเคาะกลิ่งเคาะกิ่งเรียกดวงก่อน
ไม่มาเลยเฮ้ย
เด้
<laughs> มาไม้นี่แหละ
แปะเฮ้ยกล่องฟ้าอุ้ยตกใจตกใจ
เฮ้ย โอ้โห
อีกทีดิอ่ะ
ใกล้ได้แรกแล้วปะ
เอออีกทีอีกทีแล้วกัน
เออน่าจะใกล้ได้แรกแล้วแหละ
ชัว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  โอเคเดี๋ยวเอาไปดูก่อน
ลองลองไปเช็คดิ
เหรียญมันพอไหมเหรียญโทเค็นเนี่ย
ฟันเนี่ย
สองพันเหรียญโอเค ได้แล้วทีเจ็ด
ไปแรกที่สุดก่อน
เดี๋ยวแลกแลกแลกโชว์คนดูเลยว่ามันแลกอะไรยังไง
อ่ะได้แล้วที่เจ็ด ไปแรก
นี่
อ่า
แลกได้เลยถาวร อันนี้เนาะ durability ใช่ไหมพี่โอเค
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่
ตาบอล อ่าอันนี้คือเราแลกไว้ก่อนแล้วเราค่อยไปลุยซอมบี้ต่อ
เรียบร้อย โชว์โชว์คนดูก่อนโชว์คนดูก่อนได้แล้ว ก็คือ ถ้าสมมุติว่าสุ่มกล่องอื่นที่มันได้เหรียญโทเค็นเหมือนกันก็ อย่างสมมติไปสุ่มพินเดตแต่ว่าอยากเอาเหรียญมาแลกทีเจ็ดมันก็ได้นะน่ะ
ให้มันใช่กล่องไหนที่ประหยัดสุดอ่ะใครที่แบบว่าสายไม่ไม่อยากวัดดวงอยากอยากแบบใช้การันตีอ่ะต้องหากล่องที่ถูกที่สุด
เออเนาะ
ใช่
กล่องไอเนี่ยพินเดตเอสามถูกสุด
อ่า
เออผมว่าดีว่ะเออ
ใช่มันต้องทำแบบนั้นแต่ว่าถ้าสมมุติอยากวัดดวงอย่างเช่นตาเนี่ยอยากวัดดวงว่าซอมบี้จะแตกหรือเปล่าเนี่ยต้องลุยกล่องซอมบี้เลยน้อง
วัดดวงแต่คำว่าดวงไม่ดีเลยเดี๋ยวผมเกลือตลอดเลยอ่ะถือถือ
เฮ้ยเผื่อดวงมา ดวงมา
ถือทีเจ็ดไว้เถอะ ถือทีเจ็ดไว้เผื่อนะ
เออ
ดีดีเผื่อออกเผื่อออก
แล้ว ไอ้แรกมาหรือเปล่าอีเดีย
เอ้ย เฮ้ยโห วันนี้นี่ทางนั้นเลยวะ เดี๋ยวนะมันนี่เรียบร้อย
อื้อหื อ
ลบอีกแล้ว
อืมเป็นได้
ไปกันต่อ ดูดิเฮ้ยเมื่อกี้เริ่มที่เท่าไหร่พี่เจมส์แคสเหลือเท่าไหร่ล้านแปดใช่ไหมซอมบี้เหลือล้านแปด เออเราเริ่มซอมบี้ที่หนึ่งล้านแปดเอาเดี๋ยวดูว่าโอเคสองร้อยสิบเหรียญมาแล้วเว้ย
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกหรือไม่นะครับ
ไปเว้ย
นิ่งจริงว่ะ <laughs> โอ้ตัวละครอยากให้เป็นตัวแบบ
จะออกหรือมันจะการันตีวะน่ะ
ตัวละตัวละครอยากให้เป็นตัวแบบว่าร้อยร้อย เอช พี ร้อยยี่สิบร้อยสองอ่ะมันเป็นตัว normal ตัวธรรมดา มันจะดีมากเลยนะ
เอามาทำไม
อืม นี่ เขาให้สะสมไงอุ้ยห้าสิบเหรียญ
อืม
เอาเว้ย ซอมบี้ ซอมบี้นี่ใช้สองพันห้าเหรียญโหพี่เจมผมบอกกันนะถ้าว่าถ้าได้กล่องฟ้ารัวๆแล้วได้แบบ เหรียญเยอะๆเนี่ยค่อยเปิดดูดีกว่าแต่เนี้ยได้น้อยมาก
อืม ใช่
เอาครับยังนิ่งอยู่ครับผมยังไงจังหวะนี้ นิ่งจริงหนึ่งล้านหก
เออ
ดูไปก่อนดูไปก่อนเดี๋ยวก็แตกพี่เจ้าผมดิเอ้ยหนึ่งร้อยเหรียญโทเค็น เดี๋ยวก็แตก
เออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็แตก
ไปเรื่อย
ไอ้ซอมบี้เดี๋ยวเฮ้ยหนึ่งร้อยเหรียญเฮ้ยเอาแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาว่ะ
แสดงว่า ว่าแจกกล่องฟ้ารัวๆนี่ว่ะซอมบี้นี่
เออโอ้โหนี่แจกของฟ้าเงียบกริบเลย
แจกกล่องฟ้าปุ๊บ ไม่ออกเลย
<laughs> โอ้โหเงียบ
นี่
เงียบ เงียบว่ะเงียบว่ะเขาเงียบว่ะ
อ
เฮ้ยื
ม
เฮ้ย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  โอ้โหนิ่งจริง
ซอมบี้ซอมใจโอ้โหซอมบี้ซอมใจ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ซอมใจซ่อม
โอ้
ซ่อมไตก่อนเลยเกลือจัดตอนนี้
ซอมบี้ซอมไตโอ้โห
เค็มเลย นั่นแหละซ่อมไตก่อนเลยจริงอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยร้อยห้าสิบเหรียญ
อืม ที่ว่าเกือบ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 ห้าร้อยแล้วปะ
ซอมบี้ซะ น่าจะผมก็คิดว่าห้าประมาณห้าร้อยเหรียญแล้ว
ประมาณ
แต่ตอนนี้แคชเหลือหนึ่งล้านสี่แล้วนะอันนี้เราไปไวเลยนะครับ แต่ก็อยากช้าลงแล้ววะ
<laughs> เดี๋ยวมันออก
เออ
อืมอืม
อะไรต้องใส่แว่นใช่ไหมใส่ใส่แว่นสุ่มใส่แว่นสุ่ม ใส่แว่นสุ่ม
คนจริง
ใส่แว่นสุ่ม ถ้าใส่แว่นถ้าใส่แว่นอันนี้สุ่มแล้วออกเดี๋ยวผมต้องไปสุ่มตัวของผมบ้างแล้วเนี่ย
ต้องลองต้องลอง
อืมแต่มันมาไวเกินนะผมไม่อยากรีบสุ่มไง เออผมไม่อยากรีบสุ่ม
ใช่ ตามตามแผนจริงๆมันมานู่นนะมีนาปะ
อ่าตามแผ่นไอ้ที่มันลงพวกตัวอัปเกรดอะเนาะมันก็ต้องมาพร้อมกันอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
โอ้โหรู้สึกจุกอะเค็มมาก
เข้มเข้มจริง
จริง
เฮ้ยแวนเกาไม่อยู่แล้วล่ะเหรียญเท่าไหร่โหห้าสิบเหรียญ
อืม
ไอ้พวกสองร้อยห้าสิบห้าร้อยเหรียญมันไม่ออกเลยอ่ะผมผมไม่เคยสุ่มได้เลยอ่ะขนาดเป็นตัว
อืม
top one ยังไม่เคยออกเลยอ่ะ
ห้าร้อยไม่ ห้าร้อยไม่ออกเลย
หืมนิ่งจริงว่ะ <laughs> cash เหลือหนึ่งล้านสามอ่ะหายไปแล้วนะครับห้าแสน
อืม
cash กับกล่องซองซอมบี้
อืมหนักหนักเท่านั้น
หนักหนักจริงหนักหนักจริงแปะเรียบร้อยก็ยังโอ้โหของเท้างั้นเลยพี่โอ้โห เฮ้ย
อือหือ
เอาเอาไงดีวะเนี่ย อีกทีนึงแล้วถอยออกมาตั้งหลักก่อน ถอยออกมาตั้งหลักก่อน เดี๋ยวถอยออกมาตั้งหลักก่อนนี่เดี๋ยวผมผมมีสูตรเราต้องกดซื้อไอ้นี่ก่อนนี่เห็นปะใช้ point ในการซื้อ เออซื้อไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเออซื้อเข้าตัวไปก่อน
ทำให้เลือดร้อยสี่สองนี่นะตัวนี้
เออทำไปร้อยสี่สิบสองแล้วก็เราก็ถือซองซอมบี้ ตัวถาวรถือไปเลยนี่ถือตัวนี้ก็ได้ไปอ่าถือตัวนี้ก็ได้
เออนี่ เคล็ดใช่ไหมมันเป็นเคล็ด
ใช่มันเป็นเคลส
เคล็ดขัดยอก ทัดถูทัดถูอีลุย
อ่าโอเค
มาแน่นอน
แปะโอ้ย
อืมอืม
ถือไว้ก่อนถือรอไว้ก่อนไง
อ้าว
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
มันยิ่งกว่าเดิมอีก มันยิ่งกว่าเดิมอีก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เริ่มมีขีดแค่เหลือหนึ่งล้านสองแล้วนะ
เออเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
แค่เหลือหนึ่งล้านสองแล้วนะ
มันจะเอาชุดการันตีจริงเออจะเอาการันตีเออ
ถอดแว่นดีกว่ารู้สึกไม่ใช่ละ รู้สึกเกลือเหลือเกิน โอ้โห
มันหนักจริงนะกล่องนี้ เอาเรื่องจัดเลยอ่ะ
เฮ้ยกล่องฟ้าโอ้โหหนึ่งร้อยเหรียญเอง ถ้ามันออกสักห้าห้าร้อยสักสองกล่องนี่ เฮ้ยห้าสิบอืมเอาห้าร้อยไม่ห้าสิบ
เออห้าร้อยได้ไหมจีเอ็ม
<laughs> โอ้โห
โอ้โห หนักนะน่ะหนักจัดเลยอ่ะ
แค่เหลือหนึ่งล้านแล้วอ่ะ
แสนแค่ได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
ซอมบี้ซอมใจซอมบี้ซอมใจโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
สุดสุด อือหือ
ไปไม่ถูกเลยกู <laughs> ซอมบี้ซอมใจ
แม่งการันตีแน่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ซอมบี้ซอมใจป่ะโอ้โหซอมบี้ซอมเกลือกล่องเท้าจัดเลยดูดิ โอ้โหซอมบี้ซอม
จะลอกเราการันตีหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โหแค่เหลือเก้าแสนแล้วอ่ะ
ฮะ
เชี่ยแค่เหลือเก้าแสนเก้าแสนแคสแล้วตอนเนี้ย
โอ้
เอาต่อเลย
โหดจัดกล่องซอมบี้บอกเลยไปต่ออย่าไปหยอก
โอ้โหของซอมบี
อื ม้
ดุจริง แต่มันก็มีคนได้ดิใช่ปะ
แค่มีคนได้แล้วเขาไปขิงในกลุ่มกันเยอะเลย
อ๋อกินเกกู
ซอมบี้ซอมใจ
ไหนดูดิว่าเอาที่จะออกบ้างเปล่า
โหด
โหดมาก
กล่องมันโหดจัดเลย
ซอมบี้ซอมใจ แล้วพี่ลองคิดสภาพดิถ้าอัปเกรดอีกอะโอ้โหหมด <laughs> หมดตูด
ใช่ โหดจริง
โอ้ห้าสิบเหรียญดิ
โอ้ เอ้ยมันมีกล่องไหนถูกบ้างนะพี่จำไม่ได้มีกล่องไหนถูกนะ
โอ้ กล่องพินเดดเอสาม
ถูกสุดใช่ไหม
ใช่
ลองดิ
<laughs> รอ เอาเลยผมขอดูเหรียญก่อน
ไปตามล่าหา เอส สามนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่เจมส์สองพันเหรียญแล้ว
โอ้โห ถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้เปิดได้ห้าร้อยของ เอส สามคือคุ้มเลยนะสักไม้หนึ่งไหมปะ
เอาไง
สักไม้หนึ่งไหม
อ๋อ พี
สักไม้หนึ่ง
อ่าเอสามสักสักกล่องหนึ่งเนาะ
เอสสาม เออสักชุดหนึ่งเผื่อห้าร้อยออก
เอ้ยสักชุดหนึ่งเออสักชุดหนึ่ง
เออเพื่อว่าน่าสุดการันตีแน่นอนอ่ะ
แปะ อุ้ยหนึ่งร้อยเหรียญถูกเอ้ย
อุ้ยอีกไม้ตามอีกไม้เลย โอ้โห
เอ้ยนี่อีกมาเต็มเรียบร้อยโอ้ลบอีกแล้ว
เต็ม อ่าฮะไหนไหนเอสหรือว่าจะเอาซอมบี้
อ่ะพินแดดเอสาม
เอสสามหรือซอมบี้ไปเอสสามไปซะละ
เอสามก่อนเอสามเอสามก่อนอีกทีนึง โอเคซอมบี้ดีกว่า
โอ้โห เอาซอมบี้ดีกว่า
<laughs> ซอมบี้ดีกว่า
โอ้โห
ซอมบี้
ซอมบี้จ๋าหนีข้าไปไหน
ผม เอาเขาอาจจะแบบมีไม่อัปเกรดก็ได้พี่เออก็จะประมาณแบบให้เราหมดเยอะเพื่ออัปเกรด
อ๋อ ใช่ใช่
อัพเกลือเลยตอนนี้
ซอมบี้ทำจอย
ซอมบี้สมจอย เดี๋ยวแปดแสนแคสต้นๆละ
หนัก บอกเลยว่าหนัก
เฮ้ยหนักจริงว่ะซอมบี้ทองไม่ออกเลยผมไม่กล้าสุ่มตัวเองเลยพี่พ่อ ไม่กล้าสุ่มเลยอ่ะ ดูอ่ะ
โคตรหนักดูดิหนักจัดเลยอ่ะ
ไม่กล้าสุ่มเลยอ่ะ
บอกเลยว่าหนัก
โอ้โหห้าสิบเหรียญ
อืมมันหนักจริง
เออไม่กล้าสุ่มเลยอ่ะ
ต่ำเลยใช่ไหมละ ลุกติ๊กลุกติ๊กเลยครับอืม
ใช่ ผมไม่กล้าสุ่มเลยพี่เจมส์ตัวผมอ่ะ
โอ้
โอ้โห
โห จอย อืม จี เอ็ม ลืมเอาใส่กล่องไหมนี่
เฮ้ย น่ากลัวจังว่ากล่องเนี้ย
หมด เออ
มันมันไม่เห็นเลยอ่ะแคสจะจะหมดแล้วเนี่ย
หมดจริงดูดิ
แคสจะหมดแล้วอ่ะเออ
หมดเกินไป โคตรหมดเลย
เฮ้ย
โอ้โห เขาลืมใส่ลงกล่องหรือเปล่ามันอ่ะ
อืม ห้าสิบโอ้โหมันน่าจะแค่เนี้ย ที่ผ่านมาสุ่มสูงสุดก็สองร้อยห้าสิบแล้วเออผมคิดว่าใกล้แล้วล่ะคิดว่าน่าจะใกล้จะครบละ
แล้วพี่ว่าใกล้แล้ว
ใกล้จะแตกแล้วพี่เจมส์ใกล้จะแตกแล้ว
จะบอกนะไปแตกไม้สุดท้ายเหลือไม่ให้อัปเกรดเนี่ยสภาพ
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเรียบร้อยมาแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยนี่ไงหูได้ห้าได้ได้ห้าเหรอ
ไอ้กูว่า ว่าแล้วแม่งดูดิดูดิแม่งพี่พูดขาดคำไปเมื่อกี้แม่งมาเลย โอ้โห
เฮ้ยเขาเขาแอบฟังอยู่วะ <laughs> นี่ได้ห้าร้อยอันนี้เพิ่งสุ่มครั้งแรกเลยนะได้ห้าร้อย
เออ นี่ ครั้งแรก
เรียบร้อยโอ้โหจากแคสล้านแปด
โอ้โห โอ้โห
จากแคสล้านแปด
กลับไปหน่อย
ดูว่า
โอ้โห
แคปแล้วครับแล้ว
กลับไป
จากแคสล้านแปดเหลือห้าแสนแคส
โอ้โห
ห้าแสนเก้า
บอก บอกเลยว่าจุกเราไปเราไปเราไปดูโทเค็นเค็นนี่
โอ้โห
มันจุกเลยอ่ะ
พี่เจมส์พูดตรงๆผมไม่กล้าสุ่มเลยว่ะ <laughs> ไม่กล้าสุ่มตัวผมเลยโอ้โหโทเค็นสามพันเหรียญ
<laughs>
อันนี้ก็
สาม เอาเอาไว้เอาไว้เดี๋ยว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 พี่ไปแลกอัปเกรดทีหลังเอง
โอเคได้ได้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะแลกอะไรเออ
ตามนี้เลย อ่า
โอ้สมมีสมจุ๋ยมาไม้สุดท้ายจริงด้วยโหพี่พี่เพิ่งพูดจบเมื่อกี้แม่งมาเลย
โอ้ เออ
อะไรนะเออ
มันเป็นกล่องที่โคตรน่ากลัวเลย
จี เอ็ม แอบฟังเราไม่นี่ จี เอ็ม แอบฟังเราเชื่อพี่ จี เอ็ม แอบฟังเรา
<laughs> เจมแอบฟังครับ
เออ โอ้จบแล้ว
ไอ้กล่องนี้น่ากลัวเกิน
จริง
โอ้โห
ๆเลยว่าหนัก
ผมไม่กล้าสุ่มตัวผมเลยอะพูดจริงน่าแต่ขนาดเนี้ย
ตาตาถึงก็แบบสั่นแทบแทบแทบเลยใช่ปะเออไม่เอาละ
เออผมผมผมไม่ดีเลยแบบโอ้โหมือมือแบบสั่นเลยแบบไม่คิดเลยแต่ไปเผลอสุ่มตัวตัวผมเองมันเกลือแน่นอนอะ โอ้โห ถ้าเกิดว่าคุณดูไม่ดีเนี่ยก็ระวังจะเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับดูแลตัวเองดีๆนะครับทุกคนนะ ผมก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูในช่องผม ขอให้สุ่มได้นะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆนะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูนั้นสุ่มได้ด้วยนะครับ เฮ้ยอะไรวะ หัวข้างหลังก็มา แต่ว่ามันก็สิบสองนัดนะถ้าไม่อัปเกรด แต่อย่างผมมามีตัวถาวรอยู่แล้วผมก็คิดอยู่นะว่าแบบว่าเอ้ย สุ่มดีไหมว่าหรือไม่สุ่มดีเพราะว่ามันก็ ผมก็คงไม่เอาอัปเกรดหรอกคนดู ผมบอกเลยว่าหมดตูดแน่ดวงผมอย่างนี้นะครับขนาดสุ่มให้ตัวหัวแคนผมเองยังยังดวงเกลือขนาดนี้ก็ ไม่ไหวหรอกหมดตูดแน่นอน <laughs> โอ้โหกระสุนหมดนี่ไง นี่ไงมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> กระสุนมันไม่พอเห็นไหมเมื่อกี้ควรจะได้คิวแล้วไม่แต่ไม่ได้นะครับ เออเดี๋ยวเล่นนาทีเจ็ดเดี๋ยวขอสับซอนซอมบี้ตานี้ก่อนแล้วเดี๋ยวทีเจ็ดตาหน้าแล้วกันนะครับ อืมเสียงดังซึบซึบซึบ โอ้วัดยากอ่ะกระสุนเราน้อย <laughs> นึกว่าจะได้ระยะนี้ แหม หัวแตกหักตัวซะงั้นน่ะ โอ้โอ้โอ้ ใส่สุดให้พร้อม แต่ซอมบี้คือซอมบี้อะเนาะ ปืนยิงยิงแรงที่สุดในบรรดาปืนลูกซองนะครับ แล้วก็ พูดไงดีล่ะ ถ้านอกจากความแรงแล้วเนี่ยระยะเขาก็ได้ก็ดีที่สุดในเกมด้วย ของปืนลูกซองนะ ระยะก็ดีที่สุดด้วย แล้วก็สายซองสายโหดลูกซองทั้งหลายก็ ก็ต้องหยิบกันมาเล่นเป็นธรรมดาอยู่แล้วด้วยนั่นแหละทีเด็ด ของปืนตัวนี้เลยนะครับ เออ headshot you know โอ้ย สะใจจริงๆเลย เออ หลับ เหวอจริงว่ะตอนแรกผมมีความคิดนะอันนี้ผมเผยเลย มีความคิดนะแบบอยากจะสุ่ม แบบ ตัวของผมเองบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบ เปลี่ยนใจทันป่ะวะเออแบบ ไป เขาเรียกอะไร เอาเอาแคสที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยไปสุ่ม ไม่สิไม่ใช่สุ่มไปซื้อตัวไม่ถาวรเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยน่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหวจริงครับ มือสั่นจริงขนาดแบบ ไม่ใช่ตัวผมเปล่า เวอร์จริงเวอร์จริงเป็นประสบการณ์ความรู้สึกจริงๆเลยนะ เวอร์จริงอันนี้เวอร์จริง โอ้โหโดนซองควง อืมโดนซองควงอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจ ดังซึบดังซึบเลย หน้าเด็กตลอดเลยเว้ย โอเค ว่างแล้วต้องใส่กระสุนเลยนะอันเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเออเดินลืมยำ <laughs> เดินลืมยำ โอ้ยนึกว่ายิงไม่โดนจะเหล่าซะแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย โอเค นะครับไปเดี๋ยวเล่นทีเจ็ดต่อเลยแล้วกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีตัวตัวตึงทั้งนั้นเลย แล้วฝั่งเราดูดิ เละตุ้มเป้อย่างเงี้ยไม่ชอบเลยฮะต้องเข้าไปช่วยแต่ว่าเรามาพร้อมกับทีเจ็ด อืม
Chain stopper. Protection.
หน้าเด้งให้มัน protection อือฮือ
Double kill. Triple kill.
เขาอยู่ไหนกันหมด อ้าว เขาอยู่ไหนกันหมดฝั่งตรงข้ามอยู่กันเยอะแยะ โหหน้าเด้ง เรียบร้อยหน้าเด้งปุ๊บผมก็แพ้เลยครับ ขอยิงหน่อยนะครับ อันนี้ข้างในโอเค
Chain stopper.
ว่าอยู่ในบ้านผมกดแท็บดูดูดิ เหมือนมันมีคนหายไปคนสองคน สุ่มยังครับรออยู่เด้อ ปืนที่ผมยิงไปมันมันไม่เป็นหลักฐานหรอครับว่าผมสุ่มแล้วอ่ะ แม่งโคตรเกลือจริงๆ ผมผมมองว่ามันเกลือนะเว้ยต่อให้ได้ก็จริงแต่ผมมองว่ามันแบบ มันเกลือมากเลย หนึ่งนะคือเดี๋ยวตอบเขาแน่แหละ แต่ไม่กล้าตอบตอนนี้ ส่วนอันไหนงับ
Chain headshot. Chain headshot.
เชนเนช็อตอยู่นู้ทีเจคือทีเจครับ
Chain headshot.
ต่อให้กระสุนมันอาจจะไม่ได้เยอะ <laughs> สองอันเลยแสดงว่า ปืนที่ผมถือมันคงแบบเขาเรียก มันมัน เขาอาจจะแบบยังไม่รู้ไงเอายิงจนกระสุนหมดเลยโอ้โห นั่นแหละ กระสุนตัวถาวรมันน้อยนะครับน้อย โอ้โหแฟงเบดปลอม ระดับนี้แล้วอย่าให้เสียชื่อดิเอ้ยอันนี้เขาไม่รู้จริงๆว่า สุ่มไปแล้ว
Red team win.
<laughs> เขาไม่รู้เว้ยเขาไม่รู้ เออไรปล่อยปล่อยให้เขามาดูคลิปนี้ปล่อยให้เขามาดูคลิปเขายังไม่รู้ <laughs> สุ่มไปแล้วเนี่ยสุ่มไปแล้วเอ้ยหรืออาจจะอีกในในหนึ่งอาจจะประมาณว่าแบบเขาเรียกอีก อีกประมาณนี้ก็คืออาจจะหมายถึงตัวผมก็ได้นะครับโอเคผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหวังว่าใครที่จะสุ่มตามนะครับหรืออยากจะสุ่มเองอยู่แล้วนะครับ ขอให้คุณดวงดีแล้วกันนะครับอันนี้คือคำอวยพรนะครับผมจากผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันจ้า